ครับ สวัสดีครับผมวันนี้รีวิวนะครับเป็น D-Max นะครับ 12-19 นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับจอ Android นะฮะจอ Android พร้อมกล้องถอยนะครับคันนี้นะครับเลือกใช้ กล้องถอยไว้ตำแหน่งเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลย ครับฝากไว้ด้วยนะครับแฟนเพจ T&TOP นครสวรรค์นะครับแฟนเพจนะ 0915544456 นะครับ ติดตั้งกันทุกวันติดตั้งกันประจำนะครับผมสำหรับเจ้าจอ Android พร้อมกล้องถอยนะฮะขายดีมากนะครับเป็นยี่ห้อ KNACK นะฮะผมนะครับผมเป็น จอ 9 นิ้วนะครับ 4216 นะครับตัวนี้เป็น Android 10 นะครับผม สำหรับกล้องถอยหลังนะครับภาพที่ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะสวยมากนะครับ ภาพสวยแบบนี้เลยนะครับก็จะติดได้2ตำแหน่งนะครับตรงป้ายทะเบียนกับตำแหน่งเดิมของรถกระบะที่เป็น หัวมุดลงอย่างนี้นะฮะแล้วแต่ชอบเลยนะครับลูกค้าเลือกแบบนี้นะครับ จอตัวนี้นะครับก็ให้ความละเอียดแบบนี้เลยนะครับภาพสวยมากนะครับ นี่เลย สุดยอด นะครับรถของท่านนะครับมี control พวงมาลัยตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ นะฮะ สดใสมากๆนะครับสีสวยมากเลยสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับยี่ห้อ KNACK กับ Decar นะ โอเคนะครับ เราสามารถเลือกเล่นความบันเทิงนะครับแบบลื่นไหลนะครับจาก YouTube ได้เลย นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ Netflix Google Maps JooxMusic นะครับหรือว่าโหลดเพิ่มเติมจาก Play Store ได้เลยนะครับอย่างเช่น Line TV นะครับ แบบนี้เลย นะครับคำสั่งเสียงได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ติดตั้งกันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ มี บลูทูธนะครับเชื่อมต่อนะครับเปิดเพลงจากมือถือก็ได้หรือว่าเราจะใช้โทรศัพท์รับสายโทรออกก็ทำได้นะฮะ ตัวนี้สามารถปรับแต่งเสียงนะครับได้เต็มรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็น EQ นะครับตรงนี้นะฮะมีมาให้นะครับ30 แบนด์ EQ นะครับเลือกปรับกันได้เลย นะครับสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ในส่วนของ Netflix ก็สามารถดูได้ความบันเทิงจัดเต็มกันเลย นะครับแบ่งเล่นพร้อมกัน2หน้าจอแบบง่ายๆเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมรออัปโหลดแป๊บหนึ่ง นะครับ เรียบร้อยครับผม